คุณที่เธอ away ไม่ get too high ตอนไม่มีเธอฉันคงไม่สนใจใคร
กูเก็บ
ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปในความมืดมน ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปเธอคือแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอเธอ ฉันนั้นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอคือแสงไฟที่ไม่ใช่ไฟ แสงไกล
ฮะ
ก็ยังเจอเธอ
เอ๊ะ เอ๊ะไปหมดเหี้ย
เธอคือพลังงาน
<laughs>
ดวงดาว เธอคือไฟนำทางในยามเหงา
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเคครับ สวัสดีครับอยู่ผม Time Noi แล้วก็น้องเวลเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ใน map Basketball Zero นะครับ ก็ เอ่อสำหรับคลิปนี้นะครับ มันมี เอาจริงๆ มันก็ไม่ใช่แค่วันนี้หรอก มันอัปเดตแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็คือเอ่อ อัปเดต rework Star นะครับ ก็คือคางามิ แล้วก็ อัปเดตปฏิกิริยาเคมีเอ่อ คุโรโกะกับคางามินะครับ ก็คือ Phantom กับ Star แล้วก็อัปเดตอะไรไม่สองอย่างครับ ผมไม่รู้มันคืออะไร ผมพยายามที่จะศึกษาละ แต่ก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ช่างมันแล้วกัน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำแค่เอ่อ Star นะ เพราะว่าปฏิกิริยาเคมีนะผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือว่าผมใช้ใช้ก็ไม่เป็นนะ เพราะว่า ผมมาเล่นจริงก็ หลายอย่างมันก็สุดท้ายมันก็ใช้ไม่ได้ มันมันไม่รู้มันมันใช้ไม่ได้หรือมัน มันต้องใช้อะไรหรือเปล่านะแต่ผมพยายาม ให้เอ่อเนี่ยใช้ skill ส่ง skill หนึ่ง skill สองหรือว่า skill ulti สุดท้ายมันก็ใช้ไม่ได้ มันก็เลยแบบเอองั้นก็ช่างมันแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคกันก็เดี๋ยวเราไปรีวิวสไตล์ทางด้านของ Star นะครับ ก็คือสไตล์ระดับ legend นะครับ ก็นี่นะ แล้วก็ทางด้านโซนครับ มีโซนมาใหม่ก็คือ เอ้ย มัน bug อะไรวะเนี่ยแป๊บนึง มีโซนเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือเอ่อ animal animal อะไรสักอย่างครับ แต่ว่ามันคืออันนี้คือโซนของคางามิแน่ๆครับ ก็คือ มันจะเพิ่มทางด้านของเอ่อกระโดดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ แป๊บนึงนะผมขออนุญาตอ่านก่อนเมื่อคืนผมสุ่มได้แล้วแล้วแล้วผมก็สุ่มจริงนะเพราะรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะกากครับ <laughs> เออมันค่อนข้างที่จะแบบแต่เจ็บมันก็คือมันก็คือของคางามิอะเนาะมันก็คือแบบ สมกับตัวคางามิเลยอะนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคก็จะเพิ่มทางด้านของกระโดดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ อ่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ block window เนี่ยคือผมไม่เข้าใจว่า block window เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ เอาว่าช่างมันแล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันคือโซนของ Kagami แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้าน skill ของ Star ที่ปรับใหม่กันเลยดีกว่า โอเคครับก็มาทางด้าน skill ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ skill ที่หนึ่งนะครับ ก็ เมื่อเราเอ่อโอเค เดี๋ยวเราจะพูดก่อนนะครับ ก็คือ skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองเนี่ย เมื่อเราไม่ครองบอลนะครับ ก็คือจะเป็น Sky Lab นะก็คือ ท้องฟ้านะครับ ประมาณนั้นนะครับ ส่วน skill ที่สองก็คือจะเป็นเอ่อ dash ก็คือจะวิ่งขึ้นไปก็คือเมื่อ skill หนึ่ง skill สองเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือจะเป็นการเข้าวิ่งเข้าไปแล้วก็แย่งบอลศัตรูนะครับ ก็คือผมจะข้ามตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ มาขอบอลหน่อย โอเคครับส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ยเมื่อครองบอลนะครับ ฮะเอาไอ้เหี้ยผิดฝั่งได้ปะ โอเคครับเมื่อ skill ที่หนึ่งเนี่ย เราครองบอลนะครับ ก็จะเป็น super dunk ก็คือเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ก็อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าไม่ใช้เลยนะอ่ะไปไปไป อ่าส่วน skill ที่ นี่ skill ที่สองเนี่ยเมื่อเราครองบอลอันนี้ก็คือถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็คือจะเป็นการแบบฟึบฟึบ ก็คือเป็นการเลี้ยงเข้าไป อาฉากเนี้ยถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นตอนที่เข้าโซนสู้กับอาโอมิเนะนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็คือไดก็คือพุ่งแบบคล้ายๆว่า ดำดิ่งเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูทางด้าน ulti เลยนะครับ โอเคก็ทำมาทางด้าน skill ulti กันเลยนะครับ ก็ ulti นะครับ ต้องมีบอลนะครับ ไม่มีบอลไม่สามารถใช้ได้นะมา ปึ๊บ แอนิเมชันนะยังเหมือนเดิม rework ยังไงไม่รู้นะครับว่าทำไมแอนิเมชันเหมือนเดิมนะแต่ เหมือนเพิ่ม skill เข้ามาแทนนะครับ ก็คือ skill Meteor Steal นะครับ ก็คือ skill นี้ skill เดิมนะครับ ก็คือต้องเข้าไปอยู่ข้างในเส้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่า skill นี้เหมือนเดิม แต่ skill ที่ปรับมาใหม่ก็คือ skill สองครับ มา โอเค skill สองเมื่อเราต้องมีคนอยู่ในทีมเราด้วยนะครับหนึ่งคนนะครับ เมื่อเราใช้ปุ๊บ เราไม่ต้องมีศัตรูอยู่หน้านะ เราไม่ต้องมีใครอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ได้เลย อืมดูทรงน่าจะต้อง
โอ้ยผมก็วิ่ง
น่าน่าจะไม่ต้องมีเพื่อนแล้วครับ น่าจะมีแค่เดฟ มาก็ได้ โอเค skill นี้นะครับ บอลต้อง
แล้วกูมาทำไมเนี่ย
บอลต้องอยู่ที่เพื่อนนะครับ อ่าที่สาเหตุต้องมาเพราะอย่างเงี้ยอ่ะบอลต้องอยู่ที่เพื่อนใช่ไหมแล้วพอเรากดนะครับ
เมื่อกี้มันทำอะไรได้
นี่ไง คือเราจะบังคับเพื่อนส่งเลยนะ เนี่ย เราเราส่งถ้าเพื่อนคนไหนแบบติดอีโก้นะครับ ที่แบบว่าไม่ไม่ค่อยส่งเงี้ยแบบว่าติดแบบ อ่าเลี้ยงเดี่ยวใช้เดี่ยวนะครับก็เนี่ยเราแค่แบบบังคับให้เพื่อนส่งนะครับ เนี่ยปึ๊บ อ่ะปึ๊บเนี่ยแค่นี้เลยนะครับ เนี่ย
แล้วส่งอย่างสูงตัดไม่ได้ด้วย
เนี่ย แล้วแล้วคือถ้าเราแบบว่า เอ๊ะ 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 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ที่ rework มาใหม่คือสำหรับผมนะผมมองว่า Star ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับ ตอนนี้นะจากตัวกากๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีแล้ว
งานไอ้เมื่อกี้
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับคลิปต่อไปเป็นคลิปตัวอะไรหรือว่า map อะไรนะครับ ก็ ฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye เฮ้ยไอ้เชี่ยกูโดนเกลียน เอ
ตอนอะไร
อ หายตัว